จะออกไปตามสัญญา
ผลิตภัณฑ์สมายเติมความสุขทุกครอบครัว
ผลิตภัณฑ์ตราทิพรสแค่มีทิพรสก็อร่อยครบรส
นอกจากกีฬาแบบว่าผาดโผนใช้มีความเร็วมีความตื่นเต้นมีใช้กำลัง
ครับ ครับ
คุณเคยมีช่วงเวลาที่ทำกิจกรรมอะไรที่เป็นแบบความประณีต บรรจงอะไรอย่างนี้มีไหม
ไม่ได้เลย
จริงเหรอ
จริง
คำว่าไม่ได้เลยหมายความว่าไง
สมาธิสั้น แต่ว่าก็มีการฝึกนะหลังๆมาสวดมนต์ทุกวันก็ดีขึ้น
งานเล็กๆเช่นแบบเอาง่ายๆเลยนะถ้ามีเข็มเล่าได้มาให้คุณแบบค่อยๆร้อยอย่างเงี้ยเคยไหม
พอได้
เคยช่วยแม่ช่วยยายอะไรอย่างงี้ไหม
เคยช่วยพอได้อยู่
ได้อยู่ ได้อยู่
พอได้อยู่พอได้แค่นั้นนะอย่างอื่นไม่เคยลอง
โอเค
แต่วันนี้มาทำอะไรดีกว่า
<laughs> เป็นงานที่ใช้สมาธิ
ฮะ
ใช้ความละเอียดใช้ความตั้งใจแล้วมีชิ้นส่วนขนาดเล็ก
โอ้โห
ชิ้นส่วนขนาดเล็กที่ต้องการการใจเย็นๆแล้วก็ทำจริงจัง
อ๋อ
แต่ที่น่าภูมิใจคือมันเป็นมรดกของประเทศนี้
อ้าวจริงเหรอเป็นของไทยอะไรอย่างนี้
มันเป็นงานช่างที่อยู่มากับวัฒนธรรมมากับ
งานช่าง โอ้โหทุบตึกเลย
ไม่ใช่ดิช่างดิงานช่างที่อยู่กับมรดกอยู่กับวัฒนธรรมคือถ้าไม่มีของถ้าไม่มีงานประเภทนี้ เราจะไม่มี งานนาฏศิลป์สวยๆงานหัตถกรรมสวยๆพระพุทธรูปสวยๆชฎาโขน
อ๋อ โอ้โห
ต่างๆที่งดงาม
อ๋อ
งานช่างโบราณที่ใช้ความประณีตงานฝีมือ
งานฝีมือ โอ้โห
นี่เลยครับไทยคราฟต์สตูดิโอ
นี่เหรอครับ อ่ะ
ก็คือ เมื่อช่างต่างๆทับผลิตงานแล้วอยากจะส่งเผยความรู้ออกไปแบ่งปันให้คนธรรมดาว่าเรารู้บางอย่างก็ดีเหมือนกัน
อ่าฮะ ครับ
เขาก็สร้างเป็นสตูดิโอให้เราไปเรียนได้
อ่าแล้ววันนี้จะพาผมมาทำ
เรียนกับเราเพื่อช่วยกันอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยนี่เก๋ไหม
อ๋อเก๋
เก๋
อ่ะไหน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 ก็แล้วไป
ไปช่วยกันอนุรักษ์วัฒนธรรม
ไป อ่ะโอ้โห เดี๋ยวขออนุญาตหุบมือก่อนนะฮะ
โอ้โห เนาะ เห็นองค์พระพุทธรูปต่างๆก็พอรู้แล้วว่าเรามาสวัสดีครับคุณน้อง
ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่ดูสวัสดีค่ะคุณพี่พอสค่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะน้องเพียง
สวัสดีครับ
ค่ะ
นี่พี่พอสนี่ลุงดูโอเค <laughs> วันนี้เราติดต่อมาบอกว่าอยากหนึ่งอยากมีความรู้เรื่อง
<laughs> ค่ะสวัสดีค่ะ
อะไรที่สืบสานศิลปะวัฒนธรรมไทย
ค่ะ
ใช่ไหมมันก็คือต้องนอกจากความรู้แล้วมันต้องมีวัตถุที่
ใช
ส่งผ่านรุ่น่ต่อรุ่นต้อง
อ่
ใช่ใช่
มีวิธีการ
า
ใช่
สร้างสิ่งนั้น
ใช่แล้ว
นู้นอันนี้ที่นี่คืออะไรครับ
ที่นี่ก็คือสตูดิโอสอนงานหัตถศิลป์ไทยค่ะชื่อว่าไทยคราฟต์สตูดิโอนะคะที่ก็เปิดมาเพื่อ
ฮะ
สอนแล้วก็ทำงานทางด้านอนุรักษ์
อ่าฮะ
งานหัตถศิลป์ไทยโดยเฉพาะค่ะ
คือเปิดให้ประชาชนทั่วไปเด็กผู้ใหญ่ได้หมด
ได้หมด
คือได้รู้ได้รู้ความเป็นมาของสิ่งต่างๆที่เราเห็นเนี่ยมันมีวิธียังไง
อ้าว
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วท่ามกลางการรู้นั้นเราจะเกิดประโยชน์อะไรกับผู้คนที่มาบ้างคะ
เปิดเกิดประโยชน์เนี่ยคืออันดับแรกคือ มันงานมันก็จะเลือกกลุ่มคนก่อนนะคะพี่ดูคือว่า
อืม
ก่อนที่เขาจะมาเรียนกับเราเนี่ยอันดับแรกเขาก็ต้องมีความชอบหรือว่ามีใจรักหรือมีอะไรบางอย่างที่จะทำให้อยากจะมาหาเราอะเนาะ
อืม
เสร็จแล้วพอมาเริ่มเรียนรู้เนี่ยเขาก็จะเอาไปต่อยอด สิ่งอื่นๆต่อไปบางคนก็คือเอาไปทำเป็นอาชีพเลยปัจจุบันก็มีนักเรียนที่เรียนที่เนี่ยแล้วก็ไปเป็นช่างปิดทองแล้วก็มีที่สร้างรายได้ได้จริงๆโดยการเรียนแค่1วันมันก็เป็นงาน ศาสตร์โบราณ
แต่มันมีความละเอียดอ่อน
มี story อันยาวนานแล้วก็มีความละเอียดอ่อนมีเทคนิคต่างๆจากอดีตสู่ปัจจุบันหลายๆอย่างมันก็ถูกเปลี่ยนไปแต่งานประเภทนี้พี่ดูลองสังเกตดูว่ามันไม่เคยเปลี่ยน
มีวิธี เดี๋ยวตัวอย่างงานปิดทองคืออันไหนบ้างหรือหมดเลยอะไรที่เป็นสีทอง
ทุกชิ้นเลยค่ะที่มาที่เนี่ยคือนำมาปิดทองใหม่
อ๋อเหรอ
มาใช่ค่ะนำมาปิดทองใหม่เมื่อก่อนก็อาจจะมาเป็นพื้นดิบๆอย่างนี้นะคะแล้วก็เอามาซ่อมแซมปิดทอง
ค่ะ วิธีหนึ่งที่จะทำให้รู้ว่ามันมีความยากและต้องมีอะไรอยู่ในนั้นก็คือเอาคนธรรมดาลองเข้าไปทำดู
ถูก
ซึ่งเรามีคนธรรมดามาให้2 คน
ใช่ค่ะ
<laughs> หนูอยากให้เราทดลองอะไรครับวันนี้
เดี๋ยววันนี้ก็จะลองให้พี่ดูกับน้องพอสเนี่ยลองปิดทอง
เออ อ่า
ค่ะ
เริ่มเรียนก็เหมือนกับที่เนี่ยเราทำเราก็เอาคนที่ไม่มีความรู้ทางด้านนี้เลยมาก่อนเนี่ยเป็นศูนย์เนี่ย
อืม
มาเรียน
แล้วเดี๋ยวพอสจะได้เล่าได้ว่าไงว่าตอนนี้พอสรู้สึกยังไงแล้วพอสเจอกับอะไรบ้าง
ใช่ใช่
เพราะผมก็ว่าใจผมนะพูดตรงๆนะไม่น่ายากนะเอาพูดตรงๆคิดอยู่เนี่ย
อ่าใช่
เอางี้ใจผมเนี่ยนะตั้งแต่เดินเข้ามาผมหุบมือก่อน
อ่า กลัวไปชนเขาตก
ใช่ <laughs> จริงๆจริงๆ
<laughs> เรานี่เนาะ
เอาจริงๆนะฮะผมเป็นคนเกรงอะไรกับพวกงานฝีมือพวกนี้เพราะว่าเรารู้เลยว่าเราเป็นคนสมาธิสั้นตื่นเต้นมากๆแล้ววันนี้ก็ถือเป็นโอกาสที่จะได้มาลองทำงานฝีมือจริงๆและลงมือทำจริงๆก็ถือว่าเราจะได้รู้ว่า เรามีสมาธิขนาดไหนหลังจากที่ได้สวดมนต์มาหลายคืนก็วันนี้น่าจะทำได้ครับผม
อันนี้ก็จะเป็น step แรกที่ผู้เรียนทุกคนในคลาสปิดทองเนี่ยจะต้องเริ่มเรียนรู้ก็คือการเตรียมพื้นผิวว่าไม่ใช่แบบปุบปับอยากปิดทองก็คือทาทาแล้วปิดได้เลย
ไม่ได้
อืม
ไม่ได้มันไม่มีความเป็นถาวรวัตถุ
ค่ะ
นะคะคือครูเพียงจะบอกนักเรียนตลอดว่าทองคำที่เราใช้มันเป็นทองคำแท้มีมูลค่าสูงเพราะฉะนั้นถ้าเราคิดว่าเราจะลงมือทำแล้วเนี่ยเราควรทำให้มันเนียบตั้งแต่ชั้นแรกก็คือชั้นเตรียมพื้นผิว
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นอันนี้วัสดุที่นำให้พี่ดูกับน้องพอสเรียนวันนี้ก็คือเรซินผสมผงหินอ่อนมันก็อาจจะเนียบมาในระดับตาเปล่าที่คนมองเห็นว่ามัน
ก็มีรอยต่อของบล็อกอยู่นิดนึง
ใช่ตอนนี้พี่ดูกับน้องพอสก็ต้องสังเกตชิ้นงานตัวเองค่ะแล้วก็เริ่มที่จะใช้กระดาษทรายอะค่ะขัด
พิจารณาเองเลยว่าตรงไหนต้องขัด
ใช้มือสัมผัสรูปก่อนอันดับแรก เนี่ยมันเป็นงานที่เราจะใช้ body ของเราใช้ประสาทสัมผัสของเราทั้งหมดทั้งตามองทั้งมือสัมผัสเมื่อเรารู้ว่าตรงนี้มันไม่ควรจะมีสิ่งนี้อยู่อะเราก็จะกำจัดมันออกโดยการขัดออกถ้าพบพวกฟองอากาศหลุมรูอะไรเงี้ยก็ขัด
ดูจากนี้มี
เทคนิคการปิดทองที่ยากที่สุดเนี่ยก็คือการปิดทองบนผิวเรียบแบบที่น้องพอสกับพี่ดูกำลังเรียนอยู่ตอนนี้ค่ะ ยากกว่าการที่ปิดทองบนพื้นผิวที่มันมีลวดลายเพราะว่า
ครับ
เราอะโชว์ความเรียบของผิวเป็นหลัก
ครับ
ยิ่งผิวเรียบทองที่ออกมามันก็ยิ่งเรียบเงางามค่ะ พี่ดูถ้าอยากให้เรียบก็แตะน้ำนิดนึงจะได้ไม่ติดมือเรา
อ๋อ กำลังมองว่าทำไงให้มันเรียบ
ใช่ติดมือเราลูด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 นิดนึง ให้มันเข้ารูปเข้ารอยก็ปล่อยทิ้งไว้เดี๋ยวมันก็จะแห้ง
โอเคหมดแล้ว
เรียบร้อย
ค่ะ
ขอครูเพียงตรวจเช็คค่ะ
มาตรวจ
ได้ ค่ะแต่ถ้าสมมุติว่าเป็นอย่างนี้ค่ะพี่ดูปิดทองมาเราก็จะมีรอยลองสัมผัส
อ๋อรอยโอเคโอเคโอเค
มันจะมีรอยขรุขระเนี่ยเราก็ต้องลูบด้วยกระดาษทรายคือลูบทั่วๆสักรอบนึง
เดี๋ยวขอดู ระแวงเลยคราวนี้
คราวนี้ระแวงเลยคราวนี้ต้องเอาละ
ใช่มันก็สำคัญทุกขั้นตอนอย่างเงี้ย เพราะว่าการเตรียมพื้นเนี่ยมันเป็นหัวใจหลักของการปิดทองแล้วเวลาที่นักเรียนมาเรียนเนี่ยครูเพียงก็จะบอกตลอดว่า คือมันไม่ใช่สักแต่ที่เราจะปิดเข้าไปอย่างเช่นยิ่งไปทำที่ วัดหรือสถานที่สำคัญต่างๆเนี่ยที่เราต้องการความเป็นถาวรวัตถุโดยแท้เนี่ยมันยิ่งต้องทำให้ถูกต้องไม่งั้น ถ้าทำผิดวิธีมันอาจจะเกิดความเสียหายมากกว่า ที่เราจะคาดเดาได้อย่างเช่นที่เราเห็นพวกพระที่มันแตกหรือว่าที่มีการกระเทาะลอกล่อนออกมาเนี่ยมันเป็นการซ่อมแซมที่บางทีมันผิดวิธี ที่ไม่ถูกต้องมันก็จะไม่มีความเป็นถาวรมันอาจจะ เสียมาภายหลังได้แล้วอาจจะเป็นภาระของสถานที่นั้นๆต่อไปที่ต้องแก้ไข โอเคค่ะเดี๋ยวก็ แต่ถ้ารอของน้องพอสเรียบร้อยก็เดี๋ยวเข้าสู่เทคนิคต่อไปได้เลย
นะครับแต่ละรูเดียว
ดูเดียวดูสุดท้าย
อุดเหมือนกันเนี่ย
<laughs> ใช่
อุดเต็มขาเลยเนี่ยทั้งแผง
ฟองเนี้ยฟอง
ใช่ค่ะเนี่ยแหละมันก็จะแบบจะพยายามไม่ทำงานที่แบบมันเนียบมากเพราะนักเรียนเขาจะได้
ใช่
เรียนรู้การทำงานจริงๆโอเคค่ะ เรียบร้อยขั้นตอนต่อไปนะคะก็เดี๋ยวเข้าสู่การทำผิวชั้นแรกนะคะโดยการพ่นสีสเปรย์เทากันก็เดี๋ยวให้ทั้งสองคนต้องไปพ่นด้านนอกเพราะว่าอาจจะมีเรื่องของกลิ่นนะคะนิดนึงค่ะ
ได้ครับ
ฟืดแล้วก็หยุดพี่ฟืดแล้วก็หยุดฟืดแล้วก็หยุดไม่ต้องแบบฟืดเหมือนพ่น DDT อย่างเงี้ยไม่เอาเอาแบบฟืดแล้วก็หยุดฟืดแล้วก็หยุด แล้วก็โฟกัสเข้าไป นั่นแหละอย่างนั้นเลยค่ะโฟกัสเข้าไปกลับด้าน พ่นลงมา แล้วหยุดแล้วหมุนไป
อ๋อ
บางๆ แต่ห่างๆหน่อยค่ะห่างๆหน่อยอย่าใกล้มาก นานอย่างนั้นละค่ะถูกต้อง อย่าเอามือสัมผัสชิ้นงานทำยังไงก็ได้ห้ามเอามือแตะ
ยากแล้วว่ะเฮ้ย
ใช้หมุนเอา
จะออกเดินทางไปตามสัญญา